กราบสวัสดีค่ะ ร้านติ๊กคิวสันโงเ่เฮงเปลี่ยนชีวิตค่ะ เคสนี้ก็เป็นเคสรีวิวนะคะสำหรับในส่วนของทางร้านอีกหนึ่งเคสสำหรับท่านที่เป็นผิวนะคะที่ค่อนข้างตากแดดนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของผิวมันค่ะนะคะค่ะ อันนี้ก็จะมีสีเหลือด้านในนะคะ แล้วก็แต่สีไม่เข้มมากนะคะ ในส่วนของโครงเดิมนะคะอันนี้ทางร้านนะคะเห็นไหมคะ เวลาเราตีกรอบใช้ในส่วนของตัวสีน้ำตาลเข้มผสมน้ำตาลกลางนะคะ เวลาสีน้ำตาลเข้มเนี่ยค่ะ เวลาตอนที่เราสะท้อนแสงเหมือนเหมือนเป็นการสะท้อนนะคะ สีเขาจะดูเข้ม แต่งานดูนะคะ ดูละมุนมากนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเสร็จปุ๊บแค่ตีกรอบนิดเดียวค่ะ สีติดสวยมากนะคะ ค่ะ เป็นเทคนิคของทางร้านนะคะ ที่เรานะคะลงเกี่ยวกับในส่วนของงานด้านการสักเชิงการแพทย์นั่นเองค่ะ คือใช้ระดับการควบคุมเกี่ยวกับในส่วนของด้านชั้นผิวหนังนั่นเองค่ะ ลองดูนะคะ อันนี้เป็นการลงแบบอ่าคือเวลาตอนที่ติ๊กรีวิวอะค่ะ ปกติอะค่ะ ตัวในส่วนของทางร้านเนี่ย ลงรอบแรกเราจะลงให้น้อยที่สุดแทบจะมองไม่เห็นสีเลย เพื่อที่อะไรคะ เพื่อที่เปิดผิว เพราะว่ารอบแรกเนี่ย ลักษณะในส่วนของตัวยาระงับความเจ็บปวดเนี่ย บางทีบางครั้งในส่วนของผิวแต่ละคนอาจจะรับต่างกัน เพราะฉะนั้นรอบแรกติ๊กก็เลยแบบจะลงนิดนึงแทบไม่เห็นสีเลยค่ะ แต่เวลาตอนที่เราต้องลงรีวิวนะคะ เกี่ยวกับในส่วนของการอัดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับขั้นตอนการทำงาน เราก็เลยจำเป็นนะคะ เกี่ยวกับในส่วนของการที่จะทำให้นะคะ ภาพออกมาค่อนข้างสวยนั่นเองค่ะ เราก็เลยนะคะใช้ในส่วนของอ่ารอบแรกนะคะ รอบแรกที่เราลงในส่วนของตัวชั้นผิวปกติติ๊กจะไม่ลงแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าหลีกเลี่ยงเกี่ยวกับในส่วนของการให้ลูกค้ามีความรู้สึกในรอบแรกของการทำนั่นเองที่จริงเราต้องเปิดผิวก่อน แล้วเราค่อยลงแบบเนี้ยค่ะ สีที่เห็นชัดเนี่ยเห็นไหมคะ พอเช็ดออกนี่รอบเดียว คือไม่ใช่รอบเดียวนะคะ คือติ๊กวนบนเข็มเป็นเทคนิคงานค่ะ คือในเนี้ยในในที่ติ๊กทำเนี่ยค่ะ คือเราทำจนกว่าจะติดเห็นไหมคะ สีเช็ดปั๊บคือขึ้นแบบขึ้นสีชัดมาก สีสวยมาก สีเข้มมากนะคะ แต่เข้มในที่นี้คือเหมือนเราเขียนคิ้วนะคะ เพราะว่าอันนี้ใช้สีน้ำมันนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ในการทำพื้นด้านล่างนั่นเองค่ะนะคะ สังเกตนะคะ อันนี้เช็ดไปแล้วค่ะ ทำหนึ่งรอบใหญ่แล้วเมื่อกี้ก็วางยาวางวางยาระงับความเจ็บปวดอีกหนึ่งรอบ เพื่อที่ว่าจะทำให้ในส่วนของท่านลูกค้าไม่มีความรู้สึกนั่นเองค่ะ หรือรู้สึกก็รู้สึกน้อยๆแสบๆหน่อยๆ อันนี้ผิวมันนะคะ ผิวบางนะคะ แล้วก็เวลานั้นเสร็จถ้าผิวมันนะคะ คือเราจำเป็นจะต้องลงระดับชั้นในส่วนของตัวเนื้อสี เพื่อให้สีในส่วนของระดับมันน่ะค่อนข้างติดได้ดีมากๆ เพราะว่าผิวมันนะคะเวลานั่นเสร็จเป็นการสักที่ติดยากนะคะ แต่ด้วยเทคนิคของทางร้านนะคะ ตั้งแต่เปิดมานะคะ ทางร้านนะคะ ฝึกฝนเกี่ยวกับด้านผิวมันเนี่ยคือเยอะมากเห็นไหมคะ เช็ดออกคือแบบแน่นสวย แต่แน่นในที่นี้คือแบบไม่ได้แน่นแบบแน่นปึกนะคะ คือออกมาคือสวยมากๆนะคะ แต่สังเกตค่ะ ตอนสักไม่มีแม้กระทั่งน้ำเหลืองนะคะ แม้กระทั่งเราลงขนาดนี้ เราลงแบบแน่นแบบสวยมากนะคะ ยังไม่มีน้ำเหลืองเลยนะคะ แล้วก็ลักษณะของตัวชั้นผิวนะคะ เวลานั้นเสร็จยังดูสวยมาก แต่สังเกตอะไรไหมคะ ใช่นะคะ ใช่ค่ะ จะมีผิวผิวจะมีการนูนขึ้นมานิดนึง เนื่องจากในส่วนของเข็มเวลาตอนที่เราลงชั้นผิวมัน เราต้องระดับลงระดับชั้นผิวมัน เพื่อให้งานติดแน่นอนนะคะ เพื่อให้งานติดแน่นอน ถ้าระดับผิวมันนะคะ เวลานั่นสังเกตค่ะ ระดับผิวมันเนี่ย คือจะบวมมากกว่าคนที่ผิวแห้งนะคะ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องลงระดับชั้นผิว เพื่อให้งานผิวมันเนี่ยติดได้ดีและติดได้สวย แล้วสามารถทำในครั้งแรกก็สามารถติดแล้วสวยได้เลย เห็นไหมคะ งานของติ๊กแน่นมาก สวยมาก แน่นแบบสังเกตนะคะไม่ว่าลงรอบไหนเราคืนสวย แน่นขนาดแน่นแล้วแน่นอีกค่ะ เราต้องแน่นอีกนะคะ แน่นแล้วสีเข้มแล้วเข้มอีกค่ะนะคะ เราต้องเข้มนะคะ เวลานั่นเสร็จ คือเป็นงานทางร้านเนี่ยเป็นงานที่ต้องคุ้มค่านะคะ ก็เราก็คุ้มราคานะคะ อันนี้ลงสีน้ำตาลกลางแล้วนะคะ ดูสีเขาจะน้ำตาลกลางเนี่ยเราจะใช้เป็นสีน้ำนะคะ ซึ่งสีน้ำข้อดีของเขาคือนะคะ ลักษณะหลังลอกนะคะ สีที่เราเห็นก่อนเลยก็คือเป็นสีน้ำ เพราะว่าในส่วนของลักษณะของตัวพิกเมนต์สี เขาจะมีการยึดเกาะในส่วนของตัวชั้นผิวและมีการกระจายสีได้ดีบนชั้นผิวทำให้เวลางานหลังลอกค่ะ เราไม่ต้องรอเม็ดสีเมลานินนะคะ เขาขึ้นลอยตัวเลยนะคะสำหรับสำหรับในส่วนของงานนะคะ เราก็จะเห็นว่างานของทางร้านเนี่ยเป็นงานที่เราลงสีแบบ คือทำยังไงให้งานออกมาคือคุ้มค่า คุ้มราคา งานสวย และทุกสภาวะผิวไม่ว่าจะผิวบาง ผิวมันนะคะ นี่สวยมากเห็นไหมคะ สวยแบบสวยมาก นี่น้ำตาลกลางนะคะ น้ำตาลกลางนะคะ คือออกมาแล้วสวยมากนะคะ เคสนี้คือเราต้องลงแน่นค่ะนะคะ ลงแน่นนิดนึง เพราะว่าชั้นผิวค่อนข้างมันนะคะ แล้วก็ลงออกมาแต่แต่งานเหมือนเขียนคิ้วเลย เวลาลอกออกมาคือไม่ต้องเติมคิ้วเลยค่ะ คุ้มมากนะคะ เพราะว่าผิวมันจำเป็นจะต้องเกี่ยวกับในส่วนของการลงสีนะคะ ให้งานของเรามีลักษณะความสวย ความแน่น งานหลังลอกออกมาไม่ต้องเขียนคิ้ว และที่สำคัญค่ะ งานผิวมันต้องออกมาสวยมาก นี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวติ๊กจะขยายให้ดูนะคะว่างานของเรานะคะ เดี๋ยวติ๊กจะขยายตอน สุดท้ายนะคะ ตอนที่เราเช็ดสีออกนะคะว่างานของเราเวลาตอนสัมผัสงานที่ดูใกล้ๆ งานของเราสวยมากสวยจริงๆ สวยคุ้มค่าสวยแบบเอาเป็นว่าราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มมากแล้วก็คุ้มมากๆเลยกับเทคนิคงาน ombre ผสมนะคะ งาน ombre ผสมที่ทำออกมาให้ลักษณะงานติดแน่น ติดไม่แน่นนะคะ การกระจายสีเหมือนเขียนคิ้ว แต่งานทนมากสวยมาก ด้วยสีออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามนะคะมาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า แปด หก เก้า สอง เก้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า แปด หก เก้า สอง เก้า กราบขอบพระคุณค่ะ